น้องพับผ้าแล้ว
เอ๊ะพี่ตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยไหน
นั่น
เฮ้ย เฮ้ยเจอป่ะพี่พี่เฮ้ยตัวอะไรวะยังเจอนานยัง
เพิ่งเมื่อกี้เอง
เฮ้ยผมเจออยู่นะ เฮ้ยใครอะ เฮ้ยตัวอะไรวะ ผมเดินขึ้นไปดูนะพี่ เฮ้ยแกเป็นใครอะเฮ้ย เฮ้ยมึงมาทำอะไรที่เนี่ย สวัสดีครับผมเอก AEK นะครับก็วันนี้ผมเนี่ยจะขึ้นมาเยี่ยมลุงหมายกับลูกนะก็ไม่ได้ขึ้นมาหลายวันแล้วก็วันนี้จะลองขึ้นไปดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพี่พี่ตีก็หลังจากเนี่ยไม่ได้ขึ้นมากันแบบ วันสองวันเลยนะก็วันที่แล้วรอบที่แล้วเนี่ยเห็นว่าเล็กเนี่ยพาลุงหมายเนี่ยขึ้นไปหาลุงสุขด้วยนะหรือว่าลุงทองสุขนะลุงทองสุขวิหารปันโลนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปนู่นนะนี่ข้างบนนู่นนะ ต้องเดินทางขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งนะพี่พี่ตีเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันนั้นบนครับพี่ตีเดี๋ยวโอเค ก่อนจะรับชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามเพื่อกำลังใจให้ผมเนี่ยนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปเจอกับ ลูกลุงหมายกับลุงหมายกันโอเค ก็โอเคครับพี่พี่ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาใกล้ถึงกระต๊อบแล้วนะ นี่ เฮ้ยเจอเหมือนจะเจอน้องนะไม่รู้ว่าลุงหมายเนี่ยอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นไงบ้างน้องชาย
ครับพี่
อ้าวแล้วพ่อไปไหน
พ่อไป วิ่งไปตามอะไรไม่รู้อ่ะ
พ่อตามตัวอะไรเหรอ
ใช่
พ่อไปทางไหน ข้างบนเหรอ อ้าว ผมมาทีไรไม่เจอลุงหมายเลยนะ พ่อไปตามตัวอะไรหนูหนูเห็นไหมหนูเคยเจอไหมตัวนั้นอะ ไม่เคย เฮ้ย อ้าว พ่อไปได้เช้าเหรอ ตั้งกล้องไว้ก่อนนะ ผมขึ้นไปดูน้องก่อนนะครับพี่ดีไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นไงบ้างนะ กลัวหรือเปล่าไม่รู้นะ ลุงข้าวอย่าง
ยัง
ขึ้นมาก็ดีนะน้องห่มผ้าไว้อยู่นะ ฝนตกก็ฝนตกด้วยนะฝนตกวันที่นี้ตกไหม ตก ฝนตกนะพี่พี่ตีก็ ไม่รู้น้องยุงแต่ว่าลุงหมายเนี่ยตามตัวอะไรไม่รู้นะ รูปร่างเป็นยังไง รูปร่างเป็นยังไง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แบบไหนวะ มันเคยจับหนูไหมตัวนั้นมันเคยพี่จับหนูไปเหรอไม่ใช่ใช่ไหม เป็นไงวะมันใส่ แต่หนูไม่เคยเจอมันใช่ไหม เฮ้ยแล้วลุงหมายหายไปไหนไม่รู้นะพี่ตี พ่อบอกว่าอะไรให้หนูอยู่ในที่นี่เหรอห้ามออกไปไหนใช่ไหม เอาไงดีนะพี่ตีผมจะออกตามหาลุงหมายก็ ยังไงอยู่นะเพราะ ขึ้นมาเจอน้องคนเดียวด้วยผมก็สงสารน้องนะพี่ตีนะ เอาไงดีวะเนี่ย พ่อได้เอายาทาให้หนูป่ะ ยาทาไหม ก็ดีนะพี่สิเพราะว่าผมก็ทิ้ง ยากันยุงไว้ให้ลุงหมายด้วยนะก็ผมก็เก็บไว้ให้ทา ให้น้องนะ เวลาน้องอยู่เนี่ยน้องจะได้ไม่โดนยุงกัดนะ ก็เวลาผมทาเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะพี่พี่ตี แต่ว่าผมมาเนี่ยมันจะตามตัวผมนะ เพราะผมเนี่ยไม่ได้เอามาเลย ลุงหมายนะเก็บไว้ไหนนะ เอาไงดีวะเนี่ยผมนี่ก็ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ แบบผมอยากจะขึ้นไปช่วยลุงหมายก็ยังไงอยู่ แต่ว่าเหมือนน้องเนี่ย เหมือนจะว่าจะผอมลงด้วยนะ ดูจากมือเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยที่ผมพาลงไปอยู่บ้านผมสักพักช่วงหนึ่งเนี่ยน้องเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะพี่สิ แต่ว่าเหมือนว่าน้องเนี่ยกำอยู่แล้วดูดิแขนเล็กลงมากเลยนะ ก็อย่างว่าพออยู่บนเขานะพี่ตีพวกเนื้อพวกอะไรเนี่ยมันหากินยากนะไม่รู้ว่ากินข้าวกับอะไรเนี่ยดูกินข้าวอย่างนั้นยังไม่ได้กินใช่ไหม ยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่รู้อยู่ได้ไง เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ ผมคิดอะไรไม่ถูกเลยพี่ตี จะให้น้องอยู่นี่ผมจะกลับไปเอาข้าวก็ยังไงอยู่จะพาน้องกลับลงไปด้วยก็ยังไงอยู่นะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีพี่ตีเดี๋ยวผมลองดู ว่าเอายังไงนะ ไม่รู้น้องจะลงไปเปล่าเดี๋ยวผมน้องเนี่ยจะลองถามน้องว่าลงไปไหมเอ็งไปกับพี่ป่ะ ลงไปไหม ลงไปหากินข้าวที่บ้านนะแล้วค่อยกลับขึ้นมานะ โอเคป่ะ
ไปครับ
โอเค น้องก็ไปนะพี่พี่ โอเคเดี๋ยว ผมกับน้องเนี่ยจะลงไปแล้วนะพี่พี่ ไม่รู้จะมีตัวอะไรมาหรือเปล่านะ ก็ วันนี้เหมือนว่าจะได้ยินตรงเนี้ยมันใกล้กับหมู่บ้านแล้วนะพี่เบ้ตีนะ ดูดิ ผมขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ใช้เวลานานอะไรเลยนะ ตรงเนี้ยมันใกล้กับหมู่บ้านเราสุดแล้วผมพาพยายามทำกระต๊อบให้ลุงเนี่ยพยายามตั้งใจทำให้ลุงดิบนะที่เนี่ยเพราะลุงดิบเนี่ยหายตัวไปเนี่ย ประมาณ โอ้โห หลายเดือนแล้วนะสองสามเดือนแล้วแหละ ได้ให้น้องเนี่ยเก็บที่นอนก่อนนะเอ็งเก็บที่นอนเลยแล้วก็เดี๋ยวไปกันละ พาพาผ้าดีๆนะ ให้น้องพับผ้าแล้ว
เฮ้ยพี่ตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยไหน
นั่น
เฮ้ย เฮ้ยเจอป่ะพี่สิเฮ้ยตัวอะไรวะเอ็งเจอนานยัง
เพิ่งเมื่อกี้เอง
เฮ้ยผมเจออยู่นะ เฮ้ยใครอะ เฮ้ยตัวอะไรวะ ผมเดินขึ้นไปดูนะพี่ เฮ้ยแกเป็นใครอะเฮ้ย เฮ้ยมึงมาทำอะไรที่เนี่ย เดี๋ยวผมเอามีดออกมาก่อนนะ เฮ้ยมาทำอะไรเนี่ย ตั้งกล้องไว้ก่อนนะพี่สิ เฮ้ย เฮ้ยไปไหน นี่มันตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันหนีเฉยเลย สามีออกมาละเฮ้ย มันนี่เลย เฮ้ยมันตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันมาจากไหนนะเฮ้ย เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย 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 แย่แล้วพี่พี่สิ เหมือนว่ามันเนี่ย จะรู้ที่อยู่ของลุงหมายกับลูกแล้วนะ ไม่รู้เนี่ยมันมาดูผมตั้งแต่ตอนไหนนะ เฮ้ย เอาหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยหายไปเลยเว้ย เฮ้ยอันตรายแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวผมเนี่ย ขอกลับไปดูลูกลุงใหม่ก่อนนะ ผมไม่น่าปล่อยทิ้งไว้คนเดียวเลย ไม่รู้ว่ามันล่อผมหรือเปล่านะ โอ้ ก็ยังอยู่นะ ใช่ตัวเมื่อกี้ป่ะที่พ่อตามหาใช่ป่ะ ใช่เหรอ
เหมือนใช่
เหมือนใช่ใช่ไหม น้องบอกเหมือนจะเป็นในตัวนี้นะที่พ่อที่ลุงหมายเนี่ยวิ่งไล่ตามมันไปนะ เมื่อกี้นะพี่วิ่งตามมาแล้วมันวิ่งหนีหายไปไหนไม่รู้นะแต่รอมาอีกทีหนึ่งพี่ถือมีดไม่ทันนะเมื่อกี้เนี่ย โหต้องขออภัยด้วยพี่เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ย ดึงมีดออกมาแล้วพอมันเจอมีดเนี่ยมันวิ่งหนีเลยนะไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ ผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครลงมาถึงขนาดนี้เลยนะเพราะตรงเนี้ยใกล้ถึงหมู่บ้านผมแล้วนะ เดินลงไปอีกเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่ก็ลงไปเจอหมู่บ้านแล้วนะพี่พี่สินะ เฮ้ยแล้วลุงหมายหายไปไหนวะ รอสักครู่นะพี่เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อน ผมจะดูน้องก่อนนะแป๊บหนึ่งตอนนี้เหนื่อยมากเลยผมวิ่งไปตามขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย ก็โอเคครับพี่ซีเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องลงไปเลยนะ ก็โอเค เฮ้ยเอา ผมตกใจเลยเอา เอาลุงหมาย โอ้ลุงหมายกลับมาแล้วนะ นี่น้องพ่อกลับมาแล้ว
พ่อ พ่อเป็นไรมั่ง
เหมือนลุงหมายไม่พูดเลยนะ ขึ้นให้ลุงหมายขึ้นไว้ก่อนนะ ก็ลุงหมายเจอลูกแล้วนะ ลุงหมายผมเข้าทั้งกล้องเข้าไปคุยกับลุงหมายก่อนนะ เป็นไงลุงหมายลุงหมายตามใครครับ ลุงหมายไล่ตามตัวเลยครับ
ตัวอะไรไม่รู้
เหมือนใส่ผ้าถุงยังไม่สีเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ย พี่ทีผมว่าน่าจะเป็นในตัวที่ผมวิ่งไล่ตามไปเมื่อกี้นะเมื่อกี้เนี่ยมาลงมาถึงนี่แล้วลุงแล้วลุงหมายนะ ดีนะว่าผมเนี่ยอยู่กับน้องเนี่ยผมตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย พอลุงหมายกลับมาแล้วนะพี่พี่ตีนะเหมือนว่าลุงหมายเนี่ยจะตามตัวอะไรกันที่ผมวิ่งตามไปเมื่อกี้นะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมสันนิษฐานเลยว่าน่าจะเป็น เหมือนพวกสมิงพระหรือเปล่านะเพราะใส่ใส่แบบเหมือนใส่สบงหรือจีวรไม่รู้นะ แต่ลุงหมายน่าจะรู้นะ ลุงหมายเนี่ยลุงหมายเนี่ยเหมือนเหนื่อยมากยังหอบอยู่เลยนะเพิ่งกลับมาถึงด้วย พอลูกเนี่ยเหมือนกันไปเลยนะ โอ้แต่ว่าลูกของลุงหมายเนี่ย ดูดิยิ่งนานพอยิ่งผอมเนี่ยก็หุ่นเนี่ยเริ่มเท่าพ่อเลยนะ เพราะลุงหมายเนี่ยมันจะผอมกว่านะ ทั้งยุงทั้งมดเลยนะตอนนี้ ลุงลุงหมายตามไปถึงไหนไกลไหม
ไกลอยู่
เล็กก็ไม่ได้ขึ้นมาหาลุงหมายเลยนะไม่รู้ว่ามันไปไหนของมันในเล็กเนี่ย ให้จะขึ้นมาดูลุงหมายเพราะลุงหมายเนี่ยเห็นว่าเล็กบอกว่าเริ่มมีวิชากลับมาแล้ว น่าจะป้องกันตัวเองได้พาดูแลดูแลลูกได้อยู่นะ ผมเนี่ยตกใจเลยลุงหมายเมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งมามันวิ่งมาถึงนี่เลยนะเมื่อกี้เนี่ยลุงหมายตรงเนี้ย มันมาถึงแล้วเมื่อกี้ถึงกระต๊อบแล้วมันมาดู มันมานั่งดูผมกับน้องตอนไหนไม่รู้แต่ว่าผมเนี่ยเจอมันนะผมวิ่งได้ตามไปเมื่อกี้นะ เมื่อไม่นานนี่ก่อนที่ลุงหมายเนี่ยจะมาเองนะ แล้วลุงหมายลุงหมายกับลูกได้ขึ้นไปหาเมียบ้างเปล่า
ไม่ได้ขึ้นไป
ไม่ได้ขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่
น้องแล้วน้องอยากขึ้นไปหาแม่เปล่า
อยาก
อยากขึ้นไปหาแม่เหรอ
อยากครับ
ทำไงดีวะ ตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาน้องกลับไปหาอะไรกินนะเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะพาน้องกลับไปหาอะไรกินอยู่ละ โอ้ ไม่รู้มดจะขึ้นมาหรือเปล่า ไม่รู้เล็กเนี่ยจะขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่ได้คุยกันด้วยนะผมขึ้นมาแค่จะขึ้นมาดูน้องเฉย เอาไงวะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าจะพาน้องกลับไปหากินข้าวเลยแล้วก็ค่อยขึ้นมาส่งนะ แต่ว่าพอดีลุงหมายก็มาพอดีเลย ลุงหมายกินข้าวยังครับ
ยัง
ลุงหมายก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะพี่ตีนะ เอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยไปหาอะไรทานก่อนนะพี่ตีนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมาส่งนะ เพราะว่า ดูดิไฟก็จุดไม่ได้เลยนะ น้องเมื่อกี้คุยกับน้องอยู่นะน้องก็บอกว่าทำอะไรกินไม่ได้เลยพี่เพราะว่า ฝนก็ตกนะ ทำไปก็ลมมันพัดมันไฟดับหมดเลย แล้วก็ไม้เนี่ยไม่ได้เก็บไว้เผื่อให้ด้วยเดี๋ยวผมเนี่ยต้องหาไม้หาฟืนอะไรเนี่ยมาเตรียมมาไว้นะ ก็ถ้าลุงหยิบอยู่เนี่ยน่าจะดีลุงหยิบน่าจะ ต่อเติมอะไรได้นะ <coughs> โอเคครับพี่พี่ตีเดี๋ยว ผมให้ลุงดิบพักก่อนเอ้ยให้ลุงหมายเนี่ยนั่งพักก่อนสักพักหนึ่งนะเพราะลุงหมายเนี่ยเหมือนว่ายังเหนื่อยอยู่ ผมก็ไม่รู้นะผมเนี่ยไม่เคยเจอลุงหมายแบบนี้นะไม่รู้ว่าลุงหมายเนี่ยตอนอยู่กับเล็กเนี่ยจะพูดหรือเปล่าแต่อยู่ผมเนี่ยไม่ค่อยพูดเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเหมือนว่าไม่ไม่ไว้ใจผมหรือเปล่านะแต่เขาน่าจะไม่รู้หรือเปล่าว่าผมเนี่ยผมกับเล็กเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะ ว่าเดี๋ยวค่อยบอกก็ได้เดี๋ยวผมเนี่ยพากลับไปเดี๋ยวไปเจอเล็กเนี่ยเดี๋ยวแกก็ น่าจะโอเค น่าจะรู้จักผมเองแหละตอนนี้ก็ยังไม่น่าจะน่ายังจะระแวงผมอยู่เนาะอยู่ๆผมเนี่ยก็ขึ้นมา อยู่ๆแกก็มาเจอผมกับน้องนะ แต่ว่าแกเห็นที่ผมถือกล้องแล้วมั้งแกเลยแบบว่า ไม่ ไม่ได้คิดว่าผมจะเป็นอันตรายอะไรนะ ผมดูแล้วดูหน้าแล้วเหมือนกันมากเลยนะพ่อลูกคุณเนี่ย ลุงใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปที่บ้านผมนะลงไปหาอะไรกินก่อนได้ยินไหม โอเคไหมเดี๋ยวกลับไปหากินก๋วยเตี๋ยวกันโอเคป่ะ ไปไหมน้องชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยนะรอบที่แล้วเนี่ยพาไปกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยมากเลยนะ บางทีน้องเนี่ยไปนั่งรอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมก็ไม่เจอเลย เดี๋ยวพาน้องกลับไปหากินก๋วยเตี๋ยวนะน้องชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากเลยผมเดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวก็เปิดนะต้องรีบกลับลงไปกินก่อนที่จะมืดถ้ามืดแล้วเนี่ยร้านจะปิดเอา นะน้องนะกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ไปครับ
ก็โอเคครับพี่พี่เดี๋ยว ผม เราเราสามคนเนี่ยน่าจะขอตัวเดินลงไปก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนะ โอเค ไปยัง
ไปแล้วครับ
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินรีบไปลงมาเลยไป ไปลุงไป ลุงหมายเนี่ยก็เหมือนจะเก่งๆผมยังไงไม่รู้นะ ก็โอเค เดี๋ยวลงไปเจอกันด้านล่างนะพี่พี่ตีนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเคครับพี่พี่ตีตอนนี้ก็เดินทางกลับมาใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วนะ ก็ใช้เวลาเดินลงมาก็สักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวรีบพา ลุงหมายกับลุงไปหาอะไรกินก่อนนะ เดินตามผมลงมาแล้วไม่รู้ว่าลุงหมายเนี่ยเคยเข้าไปในหมู่บ้านหรือเปล่า ผมว่าผมกลัวผมเกรงว่าแกเนี่ย จะกลัวนะเพราะว่าไม่เคยเข้าไปในหมู่บ้านด้วย แต่ว่ามากับผมนะผมก็บอกไปแล้วว่าในหมู่บ้านเนี่ยคนน่าจะเยอะหน่อยนะเพราะลุงหมายไม่ต้องกลัวนะมากับผม นี่ ผมไปด้านล่างนู่นก็หมู่บ้านแล้ว นู่นนะ แต่ว่านู่นนะต้นสนนู่นนะ ก็เดินลงไปอีกสักพักใหญ่อยู่ ไป เดินไปก่อนไป เดินตามพี่มา ลุงหมายระวังลื่นนะ ได้ยินไหม ผมผมจะเริ่มได้ยินเสียงเพลงชัดขึ้นแล้วนะเหมือนว่าจะมาฝั่งด้านนู้นนะ โอเคใกล้ถึงบ้านแล้วนะพี่ตี สวยมากเลยนะ อากาศวันนี้ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอนั่งพักก่อน โหเดินลงมาอย่างเดียวเลย แป๊บหนึ่งนะลุงไม้ แป๊บหนึ่งนะ เรานั่งพักกันก่อนแป๊บหนึ่ง ก็โอเคครับพี่พี่เดี๋ยว เราผมขอนั่งพักตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่งนะ เพราะผมเนี่ยเดินพานลุงกับน้องเนี่ยเดินลงมาไกลเหมือนกันนะ ก็โอเคครับพี่พี่ตีตอนนี้ก็ ผมเนี่ยก็เดินลงพาลุงกับน้องเนี่ยเดินลงมาไกลแล้วนะเดี๋ยวผมกับผมเนี่ยจะพาน้องเข้าหมู่บ้าน เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงครับพี่ตีว่าจะเอายังไงนะก็ต้องเข้าไปบอกเลขด้วยนะ ผมสันนิษฐานผมคิดมาตลอดทางนะผมคุยกับลุงเนี่ยลุงเหมือนว่าจะเป็นสมิงนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสมิงพระนะก็เป็นไปได้นะพี่พี่ตีเพราะมันใส่ สบงด้วยนะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรกันครับที่เป่าเนี่ยได้ไปเจอหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยใส่ชุดเนี่ยผมเนี่ยแบบ ตอนผมเจอผมก็เห็นไม่ชัดนะผมก็วิ่งพยายามวิ่งได้ตามไปดูนะ แต่ว่ามันหยุดหยุดผมก็ไม่กล้าเข้าไปผมก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะ แต่ก็ ไม่เป็นไรก็เราทั้งสามเราสามคนเนี่ยปลอดภัยก็ดีอยู่แล้วเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีต้องขอไปคุยกับทุกๆคนก่อนว่า มันคือตัวอะไรนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตามหามันไปล่ามันกันนะเพราะว่ามันเนี่ยลงมาถึงกระต๊อบเลยนะเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะลุงใหม่ไปตามใช่ไหมลุงใหม่
ใช่
ลุงใหม่ไปตามมันแต่เช้าเลยนะไม่รู้ว่ามันวิ่งไปทางไหน ลุงหมายเนี่ยไม่รู้ไปไหนมาด้วยนะพออยู่ๆเนี่ยไอไอตัวนั่นนะไอเจ้าสมิงพระนั่นนะมันมาก่อนด้วยนะ ลงมาถึงแล้วก็มายืนดูมานั่งดูผมกับ น้องเนี่ยนั่งกันอยู่ที่กระต๊อบนะแต่ว่าดีนะว่าน้องเนี่ยไปเจอมันพอดีนะผมก็เลยวิ่งได้ตามไปนะ ก็โอเคครับพี่ตีเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยขอพาน้องกับลุงเนี่ยกลับไปหาอะไรกินก่อน ตอนนี้ก็พารีบพากลับมาผมก็กลัวร้านปิดเหมือนกันนะ โอเคก็ ก่อนจะลาคลิปจากก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วก็น้องแล้วก็ลุงหมายด้วยนะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับโอเคไป